เราไปกันต่อนะครับกับ IT Today ในช่วงนี้นะครับ มาอัปเดตข่าวกันหน่อยเมื่อกี้พอนั่งดูข่าวกันแล้วแนสบอกว่าอยากได้
ค่ะ อยากได้มาก
แม่
เพราะว่าเปิดตัวอีกแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
iPad Air สอง ที่เขาบอกว่าไม่ธรรมดา
อ้าว
เพราะว่าจะเป็นแท็บเล็ตที่บางที่สุดเลย
คือจะบางลงอีก ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ
อืม ก็ว่าบางแล้วนะ ตัวล่าสุดยังจะบางอีกเหรอ
แต่มันก็ ลงมาอีกนิดเดียว
ลงมานิดเดียวเนาะ
ศูนย์จุดห้า มิลนิดเดียวแต่ว่า
นิดเดียวแต่ก็
ประสิทธิภาพเขาน่าสนใจกว่า
ใช่ไปดูกันเลยนะคะ
เอาละครับ
iPad Air สอง ค่ะ คาดว่าน่าจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้นะคะ หลังจากที่ Apple ก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะตัดสวิตช์ด้านข้างที่ใช้สำหรับ
ครับ อืม
mute แล้วก็ rotation หรือว่าตัดเสียงแล้วก็หมุนภาพหน้าจอออกไปค่ะ
ครับ อ้าว
จะบางลงไปอย่างที่บอกไปคือ ศูนย์จุดห้า มิลแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยจะย้ายไปอยู่ด้านหลังใกล้กับกล้องถ่ายภาพค่ะ
ครับ อ๋อ แล้วก็เป็นชิป เอ เจ็ด นะครับ ก็ความเร็วนี่ก็ถือได้ว่าเหมือนกับเป็นการพอเปิดตัว
อืม
iPhone หก มาแล้ว อ่า นี่คือโฉมใหม่ของเขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอ iPhone หก มาปั๊บ ส่วนมากเนี่ย ซี พี ยู เนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ ใช
แล้วก็มาใส่ใน
่
iPad นะครับนี่คือ iPad Air ทูนะครับ
ใช่ อืม ค่ะ ก็เป็น Apple เอ แปด นะคะ แล้วก็ RAM สอง กิก มี Touch ไอ
อืม
ดี ที่เพิ่มเข้ามาเป็นครั้งแรกบน
ครับ
iPad นะคะ
ครับ
กล้องถ่ายภาพนี่เลยเพิ่มไปเลยนะคะ ที่แปด
อืม
ล้านพิกเซล
ครับ
กล้องหน้าที่ชอบถ่ายเซลฟี่กันเนี่ย ก็จะปรับปรุงให้ชัดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าคาดว่าน่าจะตัดรุ่นที่เป็น
อ่า ครับผม
สิบหก กิกออกไปนะคะ คือ
อืม
รุ่นที่มันบาต่ำสุดราคาถูกหน่อยเนี่ย
ครับ
ก็จะเพิ่มเป็นรุ่น สามสิบสอง หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปเลยค่ะ
ครับผม
มีการเพิ่มสีด้วยนะคะ
อ้าว
สีทองเข้ามาค่ะ จากเดิมมีเพียงแค่สีดำกับสีเงินถูกไหมคะ
ครับคืออันนี้เนี่ยเป็นภาพของ iPad Air ที่แล้วนะฮะ
อ่า
ส่วนล่าสุดก็จะเป็น เอ แปด
อ่าใช่แล้วค่ะ
นะครับอ่ะ ก็เหมือนกับ iPhone หก เลยนะครับ
สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ น่าจะได้เห็นกัน
ครับผม อ่ะ ใครที่ชื่นชอบ แต่ผมสงสัยนะ ผมก็ยังใช้ New iPad อยู่นะ
ว่า อ่า
มันก็ยังใช้งานดีอยู่แต่มันจะถามตลอดเลยว่า
ใช่
อัพไหม
อ่าพี่ก็ไม่อัพใช่ไหม
อัพซอฟต์แวร์ไหม ไม่อัพดีกว่า
อ่าเพื่อความปลอดภัย
ยังไม่พร้อม นะฮะ
ก็จริงนะ เพราะมันแบบไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการนี้ไง
อ่า คุณซีเขาบอกไว้แล้วว่าที่อัพเป็น
เราก็ใช้ตัวเก่าไปก่อน
แปดจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดสอง อะไรเงี้ยนะฮะ รอหน่อย
อืม นะ
นะครับ เพราะว่าเขาก็ระงับไปแล้วช่วงนี้
ใช่เพราะ
อ่ะ
ห้า เอส เราก็ยังไม่อัพนะ เรารอ
อ่ะ มากันที่ทางด้าน VAIO กันมากดีกว่า หลังจากที่เราทราบกันดีนะครับว่า
<laughs> ค่ะ
VAIO เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Sony แต่เป็นแบรนด์ของโน้ตบุ๊กนะฮะ
โซนี่ อืม
ล่าสุดเนี่ย Sony เขาขายไปแล้ว
ใช
บริษัท่ ที่มาซื้อ VAIO ไปครับ ก็เลยเปิดตัว VAIO เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ แต่ว่าไม่ใช้ชื่อว่า
อ๋อ
Sony VAIO แล้วนะครับ
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาเนี่ยเสมือนกับคล้ายๆกับตัว Surface ของ Microsoft นะครับแต่ขณะเดียวกันที่น่าสนใจนะครับ
อืมจริงค่ะ
สเปคคร่าวๆนะครับ จอ สิบสองจุดสาม นิ้ว ความละเอียดเนี่ยสูงมากนะฮะ
ค่ะ อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พิกเซล
ค่ะ
ชัดมากนะครับ อัตราส่วนความยาวกว้างเนี่ยอยู่ที่ สามต่อสอง ของหน้าจอนะครับ พร้อมกับมีปากกาสไตลัสด้วย แล้วก็ ซี พี ยู จะเป็นแบบ Quad Core ของ Intel Haswell นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน่าสนใจ นะครับ
ค่ะ
อ่ะ ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับว่า
อืม
ถ้าขายแล้วมาไทยราคาเท่าไหร่ ผมว่าราคาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญทีเดียว
แน่นอนค่ะ นอกจากคุณภาพแล้วนะ ไปดูกันที่เรื่องของเครื่องเสียงกันบ้างดีกว่าชอบไหมคะ
ฮะ
เครื่องเสียงที่แบบ
ชอบชอบ
ในรถยนต์เนี่ยผู้ชายมันจะชอบใช่ไหม
อ้าว
ล่าสุด Pioneer เขาเปิดตัวนะคะ ระบบ Friendly User and Simpler Smartphone ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นเครื่องเสียงรุ่นใหม่นะคะ โดยทาง Pioneer นั้นเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมแบบใหม่
ครับ
ระบบที่ว่านี้นะคะ สามารถต่อสาย ยู เอส บี ของเครื่องโทรศัพท์ ไปเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้ แล้วก็สั่งงานบนจอทีวีติดรถยนต์ของ Pioneer ได้อย่างง่ายดายค่ะ
อ้าว
ซึ่งจะมีแอปพลิเคชันอีกตัวนะคะที่มาเชื่อม ชื่อว่า The Revolution of App Radio Mode ค่ะ
ครับ อ่า
ก็สามารถไปตั้งตำแหน่งเสียงของลำโพงรถได้เลยนะคะ อย่างเช่นว่าเรานั่งอยู่ในฝั่งคนขับ แต่ว่าลำโพงที่ติดตั้งเอาไว้มีด้านหลัง สาม ตัว ตามปกติแล้วเสียงมันก็จะต้องออกมาตรงกลางแค่ห้องคนขับนะคะ
ครับ
เราก็สามารถตั้งได้เลยนะคะว่าจะให้เสียงเนี่ยมาตรงเราโดยตรงได้เลย
คือเหมือนกับเป็น change sensor นะครับว่าจุดตรงกลางที่เสียงมาเจอกันหรือว่าตรงนี้เสียงแบบไพเราะที่สุดเลือกได้เลยโอ้อลังการจริงๆครับ
อ่า ค่ะ อืมก็พัฒนาคือแบบจากที่เครื่องเสียงธรรมดาก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วก็โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ
ครับผมแหมนะฮะอ่ะน่าสนใจครับไปกันที่การแข่งขันที่เสมือนกับเราไปดู Star Wars
อ๋อยังไงคะ
อ้าวเป็นการเหมือนกับ
อยู่ใน
ขับยานอวกาศเล็กๆนะแข่งกันเขาก็เลยมีการจำลองครับเป็นลักษณะของตัวโดรน
อวกาศอ่า
racing นั่นเองนะครับที่ให้คุณได้มีโอกาสในการขี่เป็น pod racer เหมือนกับเนี่ยคุณจำลองว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนอยู่ใน Star Wars แล้วคุณบังคับโดรนครับแล้วก็มีการติดตั้งตัวหน้าจอกล้องต่างๆเสมือนกับว่าคุณกำลังแข่งจริงๆอยู่บนยานจริงๆนะครับนี่ถึงขั้นที่ว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยหัวเลี้ยวตามนะฮะเหมือนเราเล่นเกมเลย
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าสวมคือสวมแว่นแบบนี้มันจะเหมือนว่าเราเวลามองเนี่ยมันจะเหมือนอยู่ในฉากนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหมือนนั่งอยู่ในเครื่องจริงเลยนะ
ที่สำคัญคือถ้ามันชนปักเข้าไปที่ต้นไม้ก็เจ๊งจริงนะฮะ
เออ อ่าค่ะ
นะฮะแหมน่าสนใจทีเดียวนะครับเอาใครสนใจก็ต้องเริ่มต้นในการซื้อตัวโดรนมาก่อนแล้วก็ซื้อกล้องแบบ
อืม อืม
วี อาร์
ค่ะ
Virtual Reality มาใส่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็น่าสนใจครับ
อ่าค่ะ
นี่เหมือนเสมือนเป็นกิจกรรมคนมีฐานะนะฮะ
อืม นิดนึงนะคะแต่ตอนนี้ก็ไปเริ่มกันอยู่ที่ฝรั่งเศสนั่นเองนะคะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ
อ่า ครับผมมาต่อกันที่
ดูเรื่องของโน้ตบุ๊กไฮบริดไหมคะว่าฟังดูหรูหรานะโน้ตบุ๊กไฮบริดเลยเหรอคะ
เป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถชวนคุณนะครับเล่นไปด้วยแล้วก็ทำอาหารไปด้วยกันได้ครับมาดูกันดีกว่านะครับโน้ตบุ๊กนี้นะครับเป็นของทาง
ค่ะ
Dragon Treasursky นั่นเองนะครับต้องขออภัยหากว่าอ่านชื่อนะฮะไม่ครบนะฮะ
อ่าอาจจะเป็นเสียงเฉพาะของเขาเนาะ
อ่ะก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะการออกแบบโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่สามารถนะครับดึงความร้อนมาเป็นเตาไฟฟ้าได้ด้วย
ฮะ
แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นเขียงได้ด้วย
คือใช้โน้ตบุ๊กทำอาหารเงี้ยเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมองเป็นเหมือนกับแท็บเล็ตแหละแต่มีต่อลงมาด้านล่างเหมาะกับคนที่จะทำอาหารแบบจริงจัง
ค่ะ เออ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
Electrolux เขานำออกมานะครับ
อ่า
จริงๆแล้ว Electrolux เนี่ยผมชื่นชมตรงที่ว่าเขาก็จะมีโครงการประกวด
อ่ะก็
ซึ่งให้คนทั่วโลกเนี่ยส่งไอเดียไปได้
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่สร้างเข้าไปอ้าวจริง
อ๋อ น่าดูสิ แนวนะเออค่ะ
ๆ นะ เวลาทำอาหารเนี่ยคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเอาตัวแท็บเล็ตไปวางเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วทำเนี่ยมันไว้หน้าเตาไม่ได้
ค่ะ
มันต้องไว้ข้างหลังที่มันไม่โดนน้ำมัน แล้วก็ความร้อนไม่อย่างนั้นพอทำเสร็จปุ๊บสปาเกตตี้แท็บเล็ตละลายอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่อันนี้เขาทำไปด้วยกันเลย
อืมค่ะ ใช่ แต่ปัญหาที่บอกไปอาจจะเลอะเทอะสักนิดนึงนะ น้ำมันกระดงกระเด็นหรือเปล่า ต้องดูระบบความสะอาดนิดนึงอ่ะทุกวันศุกร์นะคะ
ฮะ
แน่นอนว่าต้องมีคลิปวิดีโอที่มาแรงอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กใน
ครับ อืม
YouTube ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มีจัดอันดับมาให้ดูเหมือนกันนะคะ คลิปมาแรงเริ่มกันที่อันดับที่ห้าดีไหมคะพี่อาม
ครับ นั่นก็คือซีรีส์นะครับอย่างเป็นต่อนั่นเองนะครับ ก็ซีซั่นใหม่ครับที่กลับมานะครับ ตอนที่หนึ่งครับ หลายคนก็เข้าไปดูกันนะครับ ยอดวิวล่าสุดนี้ก็ห้าแสนกว่าวิว
โอ้
นี่คือเมื่อคืนนี้นะฮะ
ค่ะโอ้เร็วมากเลยนะ
อ่ะ น่าสนใจทีเดียวนะครับวันก่อนเนี่ยเจอพี่ๆนักแสดงเขาก็บอกเหมือนกันว่า
ค่ะ เออ
เปลี่ยนละหลังจากที่เขาไปเริ่มเรื่องเป็นต่ออีกเวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะ เออ
ตอนนี้เขากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ
อ่า
ความสนุกเขาก็เหมือนเดิมเหมือนกันอ่ะ
คือคอนเซปต์เดิมกลับมาแล้วล่ะแต่ละคนแสบซ่าเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
อ่าไปตามไปฮากันต่อกันได้แล้วกันนะคะ
<laughs> แต่ละคน
มา อ่า <laughs> อีกคลิปแล้วกันเป็นนี่เลยค่ะกำลังดังที่สุดตอนนี้เลยนะคะน้องปันปันชื่อคลิปว่าเบื้องหลังความใสของปันปันค่ะ
อ่ะ ครับ
มาจากพร Thailand Official นั่นเองนะคะเผยแพร่เมื่อ สี่ ตุลาคมนะคะตอนนี้ยอดวิวไปถึง สี่แสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วิวแล้วค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือความสดใสน่ารักหนุ่มๆก็เข้าไปดูกันเยอะ
อืม ใช่
สาวๆก็ไปดูเหมือนกันว่ามีเคล็ดลับหรือเปล่า
เรายังดูเลยนะคะน้องเขาน่ารักดีคุณน้องก็หน้าใสดีใครที่เป็นแฟนซีรีส์เนี่ยจะเห็นว่า ถ่าย close up มานี่โอ้โหหน้าใสกิ้งเลยนะอ่า
ใสจริงๆนะครับ จากความน่าใสไปต่อกันที่ความน่าทะเลนกันมากดีกว่ากับคลิปนะครับที่พี่โน้ตอุดมแต้พานิชครับมีการร้องเพลงฝากถึงคสช
ค่ะ นี่เลย ค่ะ น่า
นะครับอันนี้ก็เป็นโซเชียลที่หลายๆคนก็ส่งลิงก์กันมา
ใช่
ก็เป็นการแปลงเพลงนะฮะ
อ่ะ อยากฟังสักนิดไหมคะอ่ะ ก็เนื้อหาก็เป็นแซวแกมหยอดคสชนั่นเองนะคะไปฟังเต็มๆอ่ะ
อ่ามา เอาอย่างนี้ อันนี้ไปฟังส่วนตัวกันเพราะว่ามันต้องดูเต็มๆไม่งั้นมันไม่ขำไม่ใช่ว่าเราตัดต่อนะฮะแต่เราแค่นำเสนอก็แล้วกัน
อืม <laughs> ใช่ เออ ค่ะ
นะครับ
ส่วนอันดับสองนะคะนี่เลยเจ้าประจำของเรานะคะ We Are Social Channel นั่นเองนะคะกับคลิปที่ชื่อว่า
ครับ
We Are Lovely Pet ค่ะเป็นตอนใหม่ชื่อว่า Joy ม้าหงอยนะคะ อี พี สิบแปด กันแล้วค่ะตอนนี้ยอดวิวก็ไปเป็นล้านแล้วนะคะเผยแพร่เมื่อ
ครับ
สามตุลาคม
อ่า วีอาโซนี่ทำอะไรออกมาก็ดังนะ
อ่า
นะครับเพราะเขาจับกระแสแล้วก็เหมือนกับเป็นวัยรุ่นจริงๆที่ทำออกมานะครับจากนั้นครับมาต่อกันที่อีกหนึ่ง
ค่ะ อืม
topic สำคัญทีเดียวนะครับทุกคนเนี่ยรอติดตามชมกัน The Voice
ใช่
โอ้โหนี่ครับถึงคิวของน้องคนนี้น้องเบียร์ครับ
นี่เลย ค่ะ
เพลงก็เพราะด้วย
อ่าน้องเขาก็น่ารักใช่ไหมล่ะ
Black ใช่ Back to December
อืมก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่กรรมการทุกท่านเนี่ยหันมาเพราะเสียงน้องเขาใสแล้วก็จะเป็นลุคแบบเน็ตไอดอลค่ะคือแบ๊วแบ๊วอ่าน่ารักน่ารัก
นี่นะฮะ
ปรากฏว่าก็ได้อันดับหนึ่งคลิปมาแรงของเราในวันศุกร์นี้ไปนั่นเองนะคะ
ผมชอบดูนะไม่ใช่แค่เฉพาะตอนที่น้องเขาร้องเพราะนะ
ค่ะ
ชอบตอนคณะกรรมการหรือว่าโค้ชทั้งสี่เนี่ยเขาแย่งเด็กกันด้วยนะฮะโดยเฉพาะพี่ก้องกับสแตมเนี่ยนะครับ
อืม ใช่
สนุกมากเลยนะ
เราชอบหันตรงกันนะสังเกตไหมอ่า
เออเหมือนหันมาแกล้งกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพราะแต่นี่น่ารักจริงๆ
น่ารัก
ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ต้องเชิญมาบ้านพระรามสี่กันบ้าง
ค่ะ พี่ยามถึงกับเคลิ้มนะคะ
อุ้ยความสามารถสิ
อ๋อค่ะความสามารถนะคะ
นะอ่าแหมวันก่อนน้องที่เป็นทอมทอมหน่อยก็น่ารัก
อ่า
อันนี้ก็เก่งอันนั้นก็เก่ง
อ่าใช่
นะครับ อ่ะติดตามกันได้ครับถ้าว่าใจดีก็ติดตามแบบสดๆนะฮะรอกันได้ทุกสัปดาห์กับ The Voice Thailand นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซีซั่นล่าสุดกันด้วยแล้วครับ
อืม
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน IT Today
อืม
ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโอ้โห
ค่ะ เป็นไงคะสนุกสนานแน่นอนกับ
กิจกรรมเพียบเลยเมืองไทย
อ่ามีนี่ด้วยกรุบกริบมาด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่แล้ว
กับพี่แหนนั่นเองนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ